สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มาพบกันอีกแล้ว <laughs> ใครเอ่ยกำลังจะไปไหน
ไอ้รถ จะไปสนามบิน
จะไปสนามบินอีกรอบนึงแล้ว
ใช่สองรอบแล้ววันนี้
สองรอบแล้ว <laughs> คือตอนนี้เรารอพี่ไหมเนาะพี่ไหมลืมของนะคะก็เลย รออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินนะคะ พี่ทนโอ้ยทำไมสีมันไม่ค่อยสวยเลยนะ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เขาก็มาขายของแล้วนะคะ ตอนเช้านี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ
ตัวเล็กเสียแรงเยอะแล้วเนี่ย
โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะกำลังลากกระเป๋าเข้าไปข้างในนะคะ
มาแล้ว
จะไปที่ ข้างในสนามบินนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไปเช็คอินมาเรียบร้อยนะคะ นี่เลย คือใบ ตั๋วเนาะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เราจะบินเวลา อ่า สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้าเนาะ นี่เลยนะคะ สองโมง บ่ายสองโมงห้าสิบห้านะคะ ห้าสิบห้านาทีเนาะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอ อ่า เขาเปิดประตูตรงนั้น แล้วก็จะไปหานั่งที่เกตเรานะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหมเนาะ <laughs> ก็โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าเราจะไปถึง อ่า ย่างกุ้งกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้ก็รอ เครื่องบินมาลงก่อน เพราะว่าตอนนี้เครื่องบินที่ อ่า ที่นี่ยังไม่มีสักคันนะคะ รอให้มาลงก่อนถึงจะขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้ก็เช็คอินแล้วนะคะ จ้าเอ๋เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเลย
เออ
เมื่อกี้เนี่ยสั่นไปหมดเลย
สั่นไปหมดเลย <laughs> จะเอาอะไรไม่รู้เลยใช่ไหม
ค่ะใช่
บัตรประชาชนหรือว่าอะไรอะไร
ใช่ใช่เพราะว่าเขาก็แบบว่าเข้าแถวกันแล้วอย่างเงี้ย
งงหมดเลย ใช่ <laughs> อันนี้คือมา มาขึ้นครั้งแรกใช่ไหมที่เชียงตุงอ่ะ
ครั้งแรก ใช่มาขึ้นเครื่องเอามาขึ้นเครื่องมาขึ้นเครื่องที่พม่าเนี่ยครั้งแรก
อ่ะ ครั้งแรก แล้ว
ครั้งแรก
แล้วปอกคำเนาะ
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกอะอ๋อครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกแต่ว่าเออที่เครื่องบินประเทศไทยเนี่ยเคยเคยขึ้นครั้งหนึ่งแต่ว่าพี่คำยังไม่เคย
อ๋อที่ประเทศไทย อ๋อ ที่ประเทศไทยหอมหนุ่มเคยขึ้นครั้งหนึ่งที่เชียงรายใช่ไหม
พาพี่คำไปเที่ยว อ่ากรุงเทพมาเชียงราย
อ๋อ กรุงเทพมาเชียงรายอืม
ใช่ใช่
นี่
เอาน้องเดี๋ยว
ใช่เอ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกอะเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
หลับไม่หยุดเลย หยุดร้อง
<laughs> หลับหลับกี่รอบแล้วพี่เนี่ย
สองรอบแล้ว
สองรอบกว่าที่เราจะขึ้นเครื่องบิน
แล้วก็ตื่นเช้าด้วยเราตื่นเช้าเขาตื่นเช้าด้วยเลยตีห้า
อ่า โอ้โห เก่งอ่ะ
หวังว่าจะไม่งอเงบนเครื่องนะ
<laughs> ค่ะ <laughs> โอเคเนาะเตรียมตัว
บ๊ายบายนะ
เตรียมตัวขึ้นเครื่องบินนะคะ ได้จะถึงเวลาแล้วนะ <laughs> เห็นคนสวยไม่ได้ กล้องกล้องมาตลอดเลย
ต้องยิ้มใส่ตรง
<laughs>
ใช่เพราะว่าเราชินแล้วหน่อย
ใช่ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เกตของเราแล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้กินยาเดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำมากินนิดนึงนะคะ นี่ก็คือจะมีแบบของขายที่ในสนามบินนะคะของฝากหรือว่าอะไรเงี้ยก็ซื้อไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปหาดูน้ำก่อนไม่รู้มีหรือเปล่านะคะ ว้าวสวย ว่ามีอะไรขายบ้าง มีของกินเยอะแยะเลย นี่เนาะน้ำ กระเป๋า นี่นะคะคือแบบของเนี้ยจะเยอะมาก น้ำในขายมันเหรอ อมค่ะเอาเอาอม ค่ะ อืมซื้อน้ำเลยโอ้มีของขายเยอะเลย ดูของหน่อยเนาะ นี่คือกระเป๋านะคะกระเป๋า แล้วก็กระเป๋ากระเป๋า เยอะแยะเลยนะคะ โอ้ คือคนก็จะอยู่เยอะมากนะคะ มีชุดไฟชุดอะไรต่างๆเนาะคือแบบอืม มีกระเป๋าสวยๆนะคะ มีที่ไหนของหนุ่มเขารอตรงนู้นนะ เอ๊ะ
กำลังดูเครื่องบินอยู่
<laughs> เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วกำลังจะบินแล้วตื่นเต้นไหม
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้เสียงลงแล้วฟู่อย่างนี้เลยอ่ะ
ตื่นเต้นมากเลย ใช่พิ้วอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่
แต่ไม่กดไม่ทันกดถ่าย
เอ้ยกระเป๋าเราไปแล้วเนี่ยเห็นนะกระเป๋าอะกระเป๋าน้องพวกหนูอะเนี่ยมา
เห็นแล้วเหรอโอ้ แต่แน่เห็นแล้ว
เขาจะเอาขึ้นแล้วอ่ะ
<laughs> ตาไวจริงๆตาไวจริงๆ
ต้องใส่ตายาวๆ <laughs> ถ้าใส่ตาสั้นนี่ไม่เห็นนะ
<laughs> ใช่ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้น
เฮ้ยตื่นเต้น น้องหนุ่มขึ้นเครื่องบินใบพัดครั้งแรกเลยค่ะ
เครื่องบินนะ อ๋อครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก็ตื่นเต้นอีก <laughs> ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วรอให้คนอื่นลงมาก่อนเราถึงจะขึ้นต่อนะคะ
ใช่
โอเคตอนนี้เราก็ ขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะจะขึ้นเครื่องบินแล้วออกมาแล้วนี่หอมหนุ่มและแฟนหอมหนุ่มนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปใช่ไหม รีบ เรียกกันถ่ายรูปเรียกกันถ่ายรูป ถ่ายรูป ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องนะคะ
ถ่ายไม่ได้ไม่เป็นไรถ่ายได้ถ่าย
ไปเลย กำลังรอ
ถ่ายได้ ตอนนี้นะคะก็รอ เสียงดังมาก
เสียงดังเลย เออตอนนี้เราขึ้นเครื่องบิน
ตอนนี้นะคะก็รอ
ที่เชียงตุงจะไปย่างกุ้งนะคะทุกคน คนเยอะมากเลย อ่าตอนนี้ก็ กำลังหาที่นั่งอยู่นะคะ น้ำปลา อ๋ออ๋อโอเค นี่ได้นั่งใกล้พี่ใหม่นะคะ อยู่ด้วยกัน ค่ะตอนนี้เนาะเราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ นี่เจ๊เอ๋ในหอมหนุ่มกับแฟนกำลังถ่ายรูปคู่กันอยู่นะคะ นี่นี่นี่ สวัสดีค่ะ หนึ่งสองโอ้ย นี่พี่ใหม่นะคะ นั่งใกล้กันสองคนนะ นี่นะคะ ขนม ขนมก็มาแล้วนะคะทุกคนนะ ส่วนนี้ของพี่ใหม่นะคะ เพราะว่าที่นั่งมัน ออกมายากนิดนึงนะคะ น้ำเปล่า นี่ พอดีเลย ตอนนี้หิวข้าวพอดี <laughs> หิวข้าวพอดีอยากได้เลยพี่ เจเด้หิวหิว ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ขนมมาอีกรอบนึงแล้วนะคะ เมื่อกี้อ่าไปจอดที่อีกที่หนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าที่ไหนนะพี่เมื่อกี้ เหมือนเจ้าเขาบอกเมื่อกี้ตรง อะไรเนี่ยโอโอก็ เฮโอเนี่ย เออเฮโอเฮโฮเออไปลงเฮโฮแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาอีกรอบหนึ่งไล่กินขนมอีกแล้วไล่กินขนมอีกแล้ว เริ่มหิวหิวข้าวบอกตรงๆหิวข้าวเลย <laughs> อ่าตอนนี้นะคะ เราก็ลงแล้วนะคะ ลงจากอ่าสนามเอ้ย ลงจากเครื่องบินแล้วนะคะ เรามาอ่าเรา ลุกที่เชียงตุงมา สามโมง บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็อ่าเป็นเวลา เป็นเวลากี่โมงแล้วดูดูนาฬิกาหน่อย
กระเป๋าเนาะ
นาฬิกาหน่อย
มาเลข
กี่โมงแล้ว
ในฮันเออไปค้
กี่ชั่วโมงนะไม่รู้นะคะตอนนี้ นาฬิกากี่ก้าแบบพี่ นาฬิกากี่โมงอะ หกโมงหกโมง หกโมงแล้วเหรอ คือไปจอดหลายที่นะคะ ไปจอดหลายที่ก็เลยมาถึงที่นี่หกโมง
พี่ก็พี่พี่เขาถามหากระเป๋า กระเป๋าในเครื่องบินเราไม่ออก
เดี๋ยวค่อยไปเอา
พี่เขาถามหากระเป๋านะคะทุกคน
มันไปจอดหลายที่เนาะไล่กินขนมสองสองรอบเลย
ไม่กินเลย
ยังเก็บมาอยู่เนี่ยตื่นเต้นเกินเหรอ
นะคะทุกคน
ตื่นเต้นเกินเลยไม่หิวใช่ไหม โอ้โหนี่หิวข้าวตั้งแต่เมื่อกี้แล้วได้กินขนมไม่ใจเออแบบสบายใจอ่ะ มีอีกเหรอ
ใช่
ไม่กินเลยเหรอ
ไม่กินยังไม่กิน้
โอ อันนี้กินหมดเลยหิว
โอ้เข้าไปแล้ว
โอเคไปตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถไปอีกต่อหนึ่งนะคะ ไป อ่า ไปรับกระเป๋าเนาะ ดูหอมหนุ่มตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เจ๊พี่เขาถามว่ากระเป๋าเราล่ะกระเป๋าโอ้
ดูอยู่ โอเคตอนนี้นะคะ เราก็ อ่ามาเอากระเป๋า
ตามพี่ใหม่ไปนะคะ
มาเอากระเป๋าที่สายพานนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วรอกระเป๋า โอ้สายพานสอง
อุ้ย
ใช่ไหม
เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
น่าจะเป็นคันเดียวกันเลยพี่ หรือว่าผิด จำไม่ได้อะดูก่อนดูก่อน
ไหน
ดูไหน
ใช่ไหม
เคเจ็ด
แต่สองเจ็ดใช่ไหม
เป็นสองเจ็ด
โอเคเจ็ดแปดสองเจ็ด อันนี้อยู่ใช่ไหมพี่ มองไม่ชัดอ่ะ อันนี้ใช่ไหม แล้ว
อ๋ออันนี้ไพ่สองเหรอ
อ๋อใช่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 นี่ไง
เจ็ดไง
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มารอกระเป๋าเนาะ แต่ว่า อ่า โรงแรมเรายังไม่ได้จองไว้นะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าจะไป อ่า ไปพักที่ไหนบ้างเนาะ ก็รอดูกันนะคะ
เขายังไม่มา
ตอนนี้กระเป๋ายังไม่ออกมาเลย แล้วที่พักเราก็ยังไม่มี
ใช่
<laughs> ต้องไปหาอีกใช่ไหม
ต้องไปต้องไปหาอันดับหน้าเลย
อืม อันน่ะ ต้องไปหาจับหน้าเลย <laughs> โอเคเนาะ ก็ อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปหาโรงแรมเนาะ ตอนนี้รอกระเป๋าก่อนนะคะ
ถ่ายต้องก่อนเดี๋ยวทำไปเป็นก็หนัก
นี่มาแล้วมาแล้ว
ต้องถ่ายต้องก่อน
นั่นน่ะลูกนั่นปลาอะไรเนี่ยปลาก็
มาแล้วมาแล้ว
ทำ อันนี้เธอปลาปลาอันนึงเนอะปลา
กระเป๋า กระเป๋าเขามาแล้ว กระเป๋าเรามาแล้วนะคะ เออใบนี้เลย
เฮ้ยจับนี้แล้วอุ้ยได้
ขอบคุณครับ
ได้ได้
โอ้ยยินดีค่ะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วกระเป๋า
ก็เอาไปถ่ายนะ
ไป แต่งตัวแต่ละคนนี่รู้สึกเหมือนหนาวมากเลยมาถึงที่นี่นี่ร้อนร้อน ร้อนมากนะคะโอเคตอนนี้ก็ อ่าสแกนกระเป๋าออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหารถไปโรงแรมก่อนนะคะพี่ๆทุกคนนี่เลย กำลังจะไปหารถนะคะ
เจ็ดละ
ฮะ
สามหมื่นเจ็ดเหง
สามเห็งเจ็ดอินเจ๊
เอ๊ะ
สามหมื่นเจ็ดกากาว่ากากาสามหมื่น
มาแล้ว
สามหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดนะ
เจ็ดกา
อู้มันไม่แพงจัง มันไม่ถึงมั้งพี่
มือดึงเสียงอ่ะ
ต้องเท้าคนนี้
เออต้องท่องกันเลยไง
อ๋อต้องเท้าคนนี้ยา
ต้องเขาคุณยาไม่ใช่สามหมื่นเจ็ดสามพันเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด
สามพันเจ็ด
อ่า
สามพันเจ็ดนี่กา
เราพังผิดนะ
เออสามพันเจ็ด
ภาษาพม่าเราก็ไม่ค่อยเก่ง สามหมื่นเจ็ดนี่ตกใจเลย
สามหมื่นเจ็ดนี่ตกใจ
มันไม่ไปถึงอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่เนาะเราฟังไม่รู้เรื่องเอง
สาม
สามหมื่นเจ็ด
อืม
คิดราคาห้องสามหมื่นเจ็ดค่ารถสามโอ้สาม
<laughs> ฮัลโหล
สามพันจ้า
พันเจ็ดร้อยซัก
ใช่
หมื่น
โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่อ่า
ที่ไหนจู
เจ็ดร้อยซักแล้วเราไปหนึ่งสองสามสี่ห้าน้ำหยก
โรงแรมนะคะพี่ทุกคน ว่าจะได้ไม่ได้อันนี้ก็มาเราดูกันอีก นะคะ ค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาแค่ไปแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะได้อ่าโรงแรมหรือว่าไม่ได้มารอดู อี พี หน้าเนาะเพราะว่าเราไม่ได้จองเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือมาหาแก๊ป พาเราไปนะคะ แต่อ่าโรงแรมไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่า <laughs> ต้องรอดู อี พี หน้านะคะพี่ๆทุกคน